ในช่วงนี้ SHIBA INU กำลังอยู่ในช่วงขาลงจริงหรือไม่ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ COIN NEW MOON
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจาก SHIBA INU ในวันนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ SHIBA INU ได้มีกระแสหลักนะครับ คือเรื่องของ Watcher Guru ได้ทำการประชุมนะครับทำการไลฟ์สดกับ วิลเลียมวอล์ก และก็อีกคนหนึ่งคือ ชัยโตชิ คุสมะ มีการพูดถึงโปรเจกต์ต่างๆ เราได้พูดไปคลิปที่แล้วนะครับ ว่าวาฬอีเธอเรียม 1,000 ได้ทำการช้อนชิบะเพิ่มขึ้น ถือครองเพิ่มขึ้น ชิบะถึงมีการขยับตัวนะครับ เด้งขึ้น 10% ตั้งแต่เมื่อวาน แต่สิ่งที่เราสังเกตนะครับ คือขณะนี้ชิบะนะ มันอยู่ในช่วงขาลงจริงหรือเปล่า นะครับ อยู่ในช่วงขาลงจริงหรือเปล่า และ SHIBA INU จะไป 0.01 ดอลลาร์ได้หรือไม่ นะครับ 0.001 นะครับ ประมาณ 02 ตัว นะครับ หรือ 01 ตัวก็ได้ นะครับ ถึงหรือเปล่านะครับ และมันจะสามารถไปได้หรือไม่ นะครับ เอา 0 1 ตัว 02 ตัว เอาว่ากันตรงนี้นะครับ ว่าไปได้หรือไม่ เขาบอกว่าตกลงแล้วไอ้ที่มันไปได้เนี่ย เขาเคยกล่าวกันไว้ นะครับ แล้วตกลงว่าครั้งนี้ มันจะเป็นขาลงของ SHIBA INU จริงหรือไม่ จริงหรือเปล่า ฉะนั้น SHIBA INU นะครับ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์มีการเติบโต 60% ภายในไม่กี่วันเท่านั้น พลิกแซงแนวโน้มอันอื่นเลยนะครับ แซงแนวโน้มเลย คืออยู่ดีมันก็โตขึ้นมาเลย เพราะวาฬน่ะอีเรียม 1,000 วาฬ BSC วาฬ BNB ทำการช้อนจนทำให้ชิบะเนี่ยขึ้นมาที่ 3,100 ถึง 3,400 ดอลลาร์ มันมีการขึ้นภายในไม่กี่วัน ฉะนั้นทำให้เขาได้ข้อสรุปนะครับ ที่เส้น ค่าเฉลี่ยขึ้นที่นะครับ น่าจะเป็นเส้น EMA แหละ เขาบอกว่าดูในระยะกลางกับระยะยาวเนี่ยดูไม่ค่อยชัดเลย นะครับ โดยเฉพาะ 50 วันกับ 200 วันนะครับ ก็จะเห็นว่าเส้นเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ มันตัดกันตลอดนะครับ แล้วมัน อยู่ต่ำกว่าแนวรับอีก นะครับ ดูระยะยาวระยะกลางต่ำกว่าแนวรับ แต่ในระยะสั้นเนี่ย อยู่ๆมันก็ขึ้นนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าอันหนึ่งนะครับ เป็นตัวค่าวัดคือ Death Cross นะครับ ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติที่แท้จริงของการซื้อขายของ SHIBA INU เลยนะครับ และก็ SHIBA INU นะครับแม้จะมีการขายทิ้งหรือมีการถอนออกนอกกระดานนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว SHIBA INU นะครับก็ยังครองตำแหน่งอันดับ 2 ของเหรียญในเครือข่ายของ Ethereum ที่มีการซื้อมากที่สุด ฉะนั้นเขาบอกเลยว่าชิบะยังเนื้อหอมอยู่ และชิบะยังไม่สิ้นลาย ชิบะยังไม่ใช่ขาลงอย่างแท้จริง สำหรับวันนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางนะครับและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ นะครับเรามีกลุ่มชิบะด้วย และเรามีเหรียญตัวหนึ่งนะครับชื่อเหรียญ Starnet เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญต้นน้ำน่าลงทุนนะครับเพราะค้ำประกันโดยชิบะฉะนั้นราคาจะใกล้เคียงกับชิบะคือ 0.04 ตัว 8,000 กว่าดอลลาร์นะครับอุปทานมีหมื่นล้านล้านเหรียญการเผา 3% และ เหรียญนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับมีธุรกิจที่อยู่เบื้องหลังนะครับคือการทำตู้ ไออิเล็กทรอนิกส์นะครับในการกดน้ำอัดลมขนมนะครับที่อยู่ตามห้าง Tesco Big C Central นะครับแล้วก็มีเรื่องของ e-commerce อีก นะครับ ก็สามารถ เข้ามานะครับทักทายกันได้ นะครับเข้ามาสนใจ ไม่ได้เชิญชวนในการลงทุนนะครับเข้าไปศึกษาก่อน หาความรู้ความเข้าใจ นะครับในการลงทุน แล้วคุณจะมีภูมิมีความรู้มีประสบการณ์มากขึ้น เอาแหละนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ